แต่ว่าถูกผลักดันด้วยโรคอุบัติใหม่การเป็นเข้าสู่การเป็นสังคมผู้สูงอายุ แล้วก็การดูแลเรื่องสุขภาพ อีกทั้งยังมีการประชาสัมพันธ์เรื่องการสร้างให้ประเทศไทยเป็น medical tourism ซึ่งตัวนี้จะผลักดันให้เกิดนักท่องเที่ยวที่เข้ามาทางการแพทย์ค่ะ
ครับผมแล้วไฮไลท์สำคัญของงานในปีนี้เป็นยังไง
ไฮไลท์สำคัญในปีนี้จะเป็นเรื่องการให้ความรู้กับผู้ประกอบการว่า opportunity ที่เกิดจากการผลิตยาที่จะส่งออกไปในต่างประเทศเนี่ยมีกฎระเบียบยังไง แล้วก็ให้ทางคนไทยเองได้เข้าใจ ระบบกฎระเบียบของทั้งอย.ไทย แล้วก็อย.ในต่างประเทศ แล้วก็จะมีการนำเสนอนวัตกรรมใหม่ๆ เช่น ในปัจจุบันนะคะมีมีการกินยาสำหรับคนที่เป็น ป่วยเป็นโรคไม่ติดต่อเรื้อรังนะคะ อย่างเช่นพวกเบาหวานไขมันหัวใจความดันต่างๆเนี่ยก็จะมียาที่ มีนวัตกรรมในการทำให้มัน กินเม็ดเดียวแต่ว่ามันอยู่ได้นานหลายชั่วโมงไม่ไม่ต้องกินสามมื้อต่อวันอะไรอย่างนี้เป็นตัวอย่างนวัตกรรมใหม่ๆที่เกิดขึ้นในงาน
ครับผมส่วนของภาพรวมของอุตสาหกรรมยาณขณะนี้เป็นยังไงบ้าง
ภาพรวมของอุตสาหกรรมยานะคะด้วย ภูมิทัศน์ที่เกิดขึ้นการผลักดันของ โรคอุบัติใหม่ ไม่ว่าจะเป็นหลังจากโควิด หรือการเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุเนี่ยความต้องการการใช้ยาเกิดขึ้นแล้วก็เป็นตัวเลขสองดิจิตที่เพิ่มขึ้นในส่วนของอุตสาหกรรมยา ซึ่งมีการเข้าไปใช้บริการในโรงพยาบาลเยอะขึ้น แล้วก็มีการซื้อยาดูแลรักษาสุขภาพเพิ่มขึ้น
ในส่วนของการจัดงานปีนี้เราคาดหวังอะไรบ้าง
ในปีนี้นะคะคาดหวังให้เป็นหับของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งผู้ผลิตยาจะเดินทางเข้ามาดูนวัตกรรมในบ้านเรา แล้วก็ใช้เป็นเวทีที่ สร้าง network ระหว่างผู้ประกอบการผู้ขายผู้ซื้อให้มาพบกันในงาน และอีกอย่างหนึ่งเป็นกิจกรรมที่พยายามผลักดันให้นักศึกษาในกลุ่มเภสัชศาสตร์นะคะเข้าใจในว่าอุตสาหกรรมยาในบ้านเรามีศักยภาพอย่างไรโดยการจัดกิจกรรมร่วมกับนักศึกษาด้วย เทียมงาน รวมนวัตกรรมทางด้านยาการผลิตตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทางนะคะ พร้อมกับ การรับจ้างผลิตของประเทศเราจะนำเสนอภายในงาน สิบถึงสิบสอง กรกฎาคมนี้ค่ะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายในการเข้าชมงาน และสามารถเข้าฟังสัมมนาได้มากกว่า ห้าสิบ หัวข้อภายในงาน สิบถึงสิบสอง กรกฎาคม ฮหนึ่งถึงสาม ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
ประเทศไทยเนี่ย ขนาดตลาดอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่น ล้านบาทนะครับนี่คือขนาดตลาด สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของประเทศเรา โดยที่เป็นขนาดโดยรวมทั้งอุตสาหกรรมที่ ใช้แล้วก็จำหน่ายภายในประเทศแล้วก็รวมการส่งออก แต่ถ้าสมมุติว่าเราแบ่งออกเป็นส่วนของการที่อุตสาหกรรมซึ่งเราใช้ยาตัวเนี้ยใช้ยาเนี่ยภายในประเทศเนี่ย สำหรับศูนย์วิจัย ไอ คิว เวีย ซึ่งเป็นศูนย์วิจัยมาตรฐานทางด้านนี้เนี่ยได้ วิเคราะห์ข้อมูลว่าอุตสาหกรรม ในส่วนที่บริโภคภายในประเทศอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น ล้านบาทต่อปี ซึ่ง มีอัตราเติบโตที่ สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ถือว่าเป็นอัตราเติบโตซึ่งดีและก็คงที่ถึงแม้ว่าภาวะเศรษฐกิจของประเทศเนี่ยอาจจะไม่นิ่งนัก แต่สำหรับอุตสาหกรรมยาซึ่งเป็นอุตสาหกรรม ปัจจัยสี่เรามีความแน่นอนแล้วก็มีความเจริญเติบโตที่ค่อนข้างแน่ชัด เสริมโดยการที่ สำหรับสังคมของประเทศไทยเนี่ยก้าวเข้าสู่สังคมสูงวัย ซึ่ง จากฐานตัวเลขข้อมูลเนี่ยพบว่า สัดส่วนของประชากรไทย มีสัดส่วนของการเป็นสังคมสูงวัยที่ มีเปอร์เซ็นต์ของผู้สูงวัยสูงถึง สิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ แล้วก็กำลังจะก้าวเข้าสู่สัดส่วนซึ่งถึง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ภายในไม่ช้า ซึ่งต้องถือว่าถ้าอุตสาหกรรม รองรับ ความเป็นไปของสังคมสูงวัย ก็จะทำให้ เรามีอุตสาหกรรมซึ่งสนับสนุนให้ สังคมของเราเนี่ยมียาใช้มีสุขภาพที่ดี แล้วก็สามารถที่จะผลิตยาขึ้นใช้แล้วก็สนับสนุนให้กับ ต้องเรียกว่าโรงพยาบาล แล้วก็ศูนย์สุขภาพต่างๆเนี่ยมียาใช้ได้อย่างเพียงพอ โดยที่เรามีจุดเด่นของเราตรงที่ว่าเราสามารถที่จะผลิตยาซึ่งเป็นยาใหม่ๆ ใกล้เคียงกับยาซึ่งใกล้จะหมดเพเทนต์หรือหมดสิทธิบัตร ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดซึ่งสำคัญมาก เนื่องจากว่าจะช่วยให้ ประชาชนของไทยเราเนี่ยสามารถได้รับยาที่ทันสมัยนะครับ มีผลการรักษาดี มี ผลข้างเคียงต่ำ มีประสิทธิภาพในการรักษาสูงนะครับ ก็จะทำให้ทุกคนในประเทศเนี่ยอยู่บนสังคมซึ่งมีสุขภาพที่ดีกันทั่วหน้าครับผมครับ ก็อยากจะให้ทราบถึงความเป็นไปของอุตสาหกรรมเช่นนี้ครับผม ขอบคุณครับ